อยู่ต่างประเทศเป็นยังไงกันบ้าง พอใจไหม ทำงานอะไร หัวข้อนี้เป็นความสงสัยของตัวเอง อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆ หลายๆคนที่มาติดตามเราส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตกันอยู่ต่างประเทศ คือใช้ชีวิตเลยนะ ไปอยู่กันนานๆเลยนะ อาจจะไปทำงานหรือว่าแต่งงานแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเนี่ย เราเองก็อยากจะรู้ ก็เลยตั้งคำถามนะ อยู่ใน community ใน YouTube ของเรา ก็คือขอความรู้จากเพื่อนๆที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศว่าเพื่อนๆทำงานอะไร แล้วไปอยู่ที่นั่นพอใจไหม ดีไหม มีปัญหาอะไรไหม ชอบไหม อะไรอย่างเงี้ย โห หลายอย่างมาก แล้วสังคมเป็นยังไงถ้าเทียบกับบ้านเรานะครับ ก็อยากให้เป็นอีกหนึ่งความรู้สำหรับคนที่กำลังอยากจะไปอยู่ต่างประเทศเหมือนกัน ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าอย่างตัวเองก็คิด ก็คือสักวันหนึ่งก็อยากจะไปอยู่ต่างประเทศเหมือนกัน แต่ไปอยู่แบบใช้ชีวิตอยู่นะ ไม่ได้จะไปทำงานหรืออะไรนะ เราก็แบบเหมือนว่าศึกษาไว้ก่อนอะไรเงี้ย ตอนนี้เรายังไม่พร้อมหรอก แต่ว่าอีกหน่อยเราก็มีโครงการอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนอื่นๆด้วย ฉะนั้นเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศที่ฟังวิดีโอนี้แล้วอยากแชร์นะครับ ก็แชร์ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย เพราะว่าเราอยากจะมี หัวข้อนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะแตกแขนงไปว่าถ้ามีอะไรที่เราพอจะทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็คือเราอยากจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเพื่อนๆที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลย แต่ว่าเราจะขอปิดชื่อนะครับ เพราะว่าเรื่องของความเป็นส่วนตัว มีมาตอบกันหลายคนมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่มาให้ความคิดเห็นนะครับ ครับ เริ่มเลย ป้าอยู่อเมริกา ทำงานในคาสิโน เงินเดือนก็โอเคอยู่ งานก็ไม่ยาก แต่เงินที่ได้ก็ส่งเมืองไทยเกือบหมด ความเป็นอยู่ก็สบายดี ช่วงโควิดก็ไม่มีปัญหา รัฐบาลอเมริกาเขาให้ unemployment มีบ้างที่คิดถึงเมืองไทย แต่ว่าอาหารไทยที่นี่มีขายทุกอย่าง อ๋อ แล้วรสชาติเป็นไงบ้างครับ <laughs> คล้ายๆกันไหม น่าจะคล้ายกันนะเนาะ เขาให้ unemployment แสดงว่ามีการจ่ายชดเชยอยู่ด้วยใช่ไหม ก็ความเป็นอยู่ก็โอเคเนาะ ดีดี เดี๋ยวก็สงสัยนิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครอยากแชร์บ้างหรือเปล่า ก็คือก็อยากจะรู้ว่าแต่ละคนนี่ไปอยู่ที่นั่นกันได้อย่างไรอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดจะให้โพสต์ยาวๆเราก็เกรงใจนะ คือมันเป็นความสงสัยเท่านั้นเองนะครับ ต่อมา สวัสดีค่ะ เพิ่งมาอยู่อังกฤษได้เกือบ3ปี ตามลูกมาค่ะ ลูกมาเรียนที่นี่ ตอนนี้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์วัฒนธรรมญี่ปุ่นในลอนดอน โอ้ ซับซ้อนมากนะครับ <laughs> อยากกลับเมืองไทยไปกินกับเที่ยวหาครอบครัวอย่างเดียวเลย ถ้าเป็นอย่างอื่นนอกจากกินกับเที่ยวก็เลือกอยู่ที่นี่ค่ะ ฉะนั้นความผูกมัดกับประเทศก็คือมีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือเรื่องกิน กับเรื่องเที่ยว ต่อมา สวัสดีค่ะ อยู่ออสเตรีย ทุกข์คือคิดถึงบ้าน ลำบากคือหนาว อย่างอื่นคือโอเค สวัสดิการดี แต่สุดท้ายเมืองไทยดีกว่าค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับ ต่อมาคุณรู้ไหมเราอยู่ที่นี่ไม่รู้จักคำว่าถูกโกงราคาหรือต้องต่อราคาสินค้าแล้วก็อื่นๆเพราะทุกอย่างมองเห็นไม่ต้องถาม ครับทุกที่ก็มีได้อย่างเสียอย่างอะเนาะ แต่ถ้าดีที่สุดคือไปไปมามาใช่ไหม เหมือนเราอาจจะได้เอาข้อดีของทั้งสองฝั่งมารวมกัน ต่อมาสวัสดีค่ะอยู่มิชิแกนอเมริกามา10 ปีค่ะเป็นเจ้าของร้านสักคิ้วงานดีชีวิตดีค่ะเพราะเจ้าโควิดผู้คนจำเป็นต้องใส่หน้ากากที่จะโชว์ได้ก็คือคิ้ว <laughs> ดีที่เป็นคิ้วนะถ้าเป็นปากนี่ สงสัยจะแย่ลงแน่เลยเพราะว่าคนไม่ได้โชว์ปาก เลยทำให้งานรุ่งมากรอฟังข่าวเสมอค่ะคิดถึงเมืองไทยมากอยากกลับมากๆรอจังหวะค่ะ เอาก็สงสัยอยากกลับก็คือกลับมาแบบไหนครับหมายถึงว่ามาอยู่ชั่วคราวแล้วก็กลับไปใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ต่อมานะครับก็เป็นคนเดียวกันมาโพสต์หลายอันอยู่ งั้นขอควบเลยที่เราต้องกลับเมืองไทยเพราะบุพการีเพื่อความกตัญญูของคนไทยส่วนใหญ่ เรื่องโควิดที่ยุโรป ให้ข่าวสารความเป็นจริงและกระจ่างอย่างยิ่งทุกชั่วโมงทุกช่องมีการรับฟังทุกด้านประเมินทุกด้านไม่จิตตก ต่อมาอยู่ฝรั่งเศสค่ะก็ดีค่ะเพราะเราเป็นคนขยันและไม่เลือกงาน เนี่ยอยากจะรู้จริงๆเลยว่าแต่ละคน ได้ไปอยู่ที่นั่นกันได้อย่างไร อ๋อนี่คนเดียวกันกับอันก่อนๆทำงานในโรงพยาบาลมาเกือบ30ปีอ๋ออยู่มานานแล้วที่บอกว่าต้องกตัญญูเนี่ยนะคนนี้ก็เลยเข้าใจระบบทุกอย่างถ่องแท้จึงกล้าพูด อยู่กันทั่วโลกเลยนะครับเนี่ยอยู่แคนาดาจ้าหนาวมากแต่ถือว่างานดี แต่เงินเดือนออกก็เหลือไม่มากสำหรับที่แคนาดาค่าใช้จ่ายเยอะแต่ที่ไหนก็ไม่เท่าเมืองไทยถ้าให้มาอยู่ตลอดคงไม่เอาค่ะรักเมืองไทยที่สุด ออฟก็มีอีกคำถามหนึ่งนะเห็นหลายคนบอกว่าอยากอยู่เมืองไทยอยากกลับมาเมืองไทยใช่ไหม ถ้าเกิดมีคนที่เขาไม่เคยไปต่างประเทศเลยหรือไม่เข้าใจคนที่ไปต่างประเทศเนี่ยเกิดเขาถามมาว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าบอกว่าไทยดีอยากกลับมาอยู่ไทยหรืออะไรแล้วทำไมจึงไปอยู่ต่างประเทศทำไมจึงไปทำงานต่างประเทศ แล้วทำไมไม่อยู่ไทยตลอดล่ะเหมือนคนที่พูดหรืออะไรเงี้ยนะ อันนี้ต้องกำกับนิดนึงคือออฟเองส่วนตัวไม่ได้ขานเพราะว่าการไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเป็นความฝันของออฟมาตลอดเหมือนกันเพียงแต่ว่าแต่ละคนก็เขาเรียกอะไรอะความพร้อมหรือสถานภาพคนละแบบใช่ไหมออฟก็ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ไปแต่อนาคตออฟก็จะไปคือไปอยู่แบบไปอยู่เลยไม่ได้ไปทำงานหรืออะไรเงี้ยแต่ทีนี้ออฟก็จะได้ยินคำถามมาตลอดเลยของหลายคนที่ไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ที่ออฟบอกไปเมื่อกี้นั่นแหละเขาก็สงสัยใช่ไหมก็เลย เพื่อนๆที่ได้อยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้ามีคนถามแบบนี้ว่าคิดถึงเมืองไทย แล้วไปอยู่ต่างประเทศทำไมหรืออะไรอย่างนี้จะตอบว่ายังไงหรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือยังไงก็คือเราก็อยากรู้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่เราไม่ได้ค้านนะบอกไว้ก่อนเพราะเราเองก็อยากจะไปอยู่ ออฟเชื่อว่าเรื่องของโลกอนาคตเนี่ย คือถึงแม้จะมีโควิดมาก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันขวางเรื่องของการเดินทางการแลกเปลี่ยนกันของคนในโลกโควิดมันมาขวางแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นปัจจัยแค่ชั่วคราวแล้วก็มนุษย์ก็จะผ่านมันไปได้ แล้วก็อนาคตคือการเดินทางแลกเปลี่ยนกันหรือการที่เราจะได้ไปอยู่ที่ต่างๆในโลกเนี่ย มันจะง่ายขึ้นแล้วก็คนก็จะกระจายกันมากขึ้นก็อย่างยุโรปเนี่ยก็เป็นตัวอย่างว่าอาจจะเป็นประชากรของประเทศนี้แต่ว่าไปทำงานอยู่อีกประเทศนึงหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังจำกัดวงอยู่แต่ในยุโรปแต่ว่าอนาคตน่าจะง่ายขึ้นแล้วก็เกิดเมืองไทยแต่อาจจะไปทำงานที่อื่นในปีนี้ที่ประเทศนี้แล้วพอปีถัดๆไปอีกก็ไปอยู่อีกประเทศนึงไปเรื่อยๆแบบที่ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากอะไรเงี้ยนะคิดว่ามีความเป็นไปได้ง่ายขึ้นในอนาคตที่เราจะเดินทางแลกเปลี่ยนกัน ครับต่อมานะครับMerry Christmas to you ช่วงที่พูดนี้ที่ลงโพสต์นี้ก็คืออยู่ช่วงคริสต์มาสพอดี อยู่อังกฤษเกษียณอายุจาก Senior Care Assistant ก็คือทำงานดูแลผู้สูงอายุ มาได้2ปีแล้วได้บำนาญพอใช้ในแต่ละเดือนค่ะสวัสดิการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุถือว่าดีมากค่ะมีบ้านไม่ต้องเช่า พอกินพอใช้ในอังกฤษไม่เดือดร้อนอะไรค่ะแต่อยากกลับมาอยู่ประเทศไทยนะเพราะบ้านเรามีความสุขทางธรรมมีเพื่อนเยอะค่ะ โอ้อันนี้ยาวเลยนะครับทำกิจการร้านอาหารไทยเล็กๆในอัมสเตอร์ดัมครับ เปิดร้านมา20ปีแล้วพอใจมากๆครับรายได้ดีมากๆอาหารไทยในช่วง10กว่าปีก่อนเราเกือบได้เป็นครัวโลกแล้ว มีการโปรโมทกันอยู่เหมือนกันนะตอนนี้เป็นยังไงไม่รู้นะขายดีคนต่อคิวรอโต๊ะทุกวันแต่ช่วง 4-5 ปีนี้ตกต่ำลงเรื่อยๆโดนอาหารญี่ปุ่นแซงหน้าไปเพราะเราขาดการประชาสัมพันธ์ไม่มีกิจกรรมออกร้านอาหารไทยเหมือนเมื่อก่อนปัญหาเรื่องใหญ่คือพนักงานคนไทยที่ขาดแคลนครับความเข้มงวดเรื่องความสะอาดของร้านใบอนุญาตภาษีแต่โดยรวมแล้วเราอยู่ได้สบายๆ คนที่นี่ส่วนใหญ่จะมีจิตใจดีครับอารมณ์ดีหมายถึงคนที่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมครับอัมสเตอร์ดัมก็คือเนเธอร์แลนด์อารมณ์ดีไม่ค่อยแยกแยะชาวต่างชาติเท่าไหร่แต่ก็มีนะครับแต่เป็นส่วนน้อยถ้าเทียบกับบ้านเราก็แตกต่างกันเรื่องสวัสดิการ คือเราเคยได้ยินว่าฝรั่งเขาจะดูถูกคนเอเชียรวมทั้งคนไทยใช่ไหมแต่ตอนที่พวกเราไปเที่ยวจริงๆแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะเขา จิตใจดีแล้วก็ช่วยเหลือเราดีมาก แตกต่างกันเรื่องรัฐสวัสดิการประกันสุขภาพแต่เรื่องว่าความไว้เนื้อเชื่อใจบ้านเราคุยกันง่ายกว่าครับอย่างไรก็ดีเมื่อผมเกษียณก็จะกลับมาอยู่บ้านเรา6เดือนช่วงหน้าหนาวและอยู่ที่นี่ช่วงหน้าร้อนอันนี้แหละเรื่องกลับมาอยู่ไทยหรืออะไรเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็คือเหมือนกับเราสามารถเลือกได้อะช่วงเขาหนาวใช่ไหมมันก็ทารุณเราก็มาอยู่ที่นี่แต่ช่วงที่เราร้อน แล้วก็กลับไปอยู่ที่นั่น <laughs> หมายถึงว่าสลับกันแล้วแต่ต้องการละกัน ถ้าเป็นไปได้ก็ขอกลับไปตายที่บ้านเราครับ อยู่มาเลเซียมาเกือบ14ปีแล้วค่ะบ้านเมืองเขามีกฎระเบียบดีมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่งงานมาเป็นแม่บ้านดูแลสามีกับลูกชีวิตสงบเรียบง่ายพอใจดีค่ะ ข้อดีคือได้การศึกษาที่ดีของลูกค่ะ ตอนที่เราไปกัวลาลัมเปอร์นะเราก็ตกใจนะว่าทำไมเขาพัฒนาแบบเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ย แล้วก็คนมาเลเซียเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้คล่องมากเลยนะคือได้ทั้งอังกฤษทั้งจีนเลยอะไรเงี้ยนี่คือข้อได้เปรียบ พี่อยู่อิตาลีค่ะทั่วไปมาอยู่ต่างประเทศต้องมีงานทำเลี้ยงตัวเองให้ได้ปัญหาอื่นเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ อันนี้พูดโพสเป็นภาษาอิตาเลียนเลย Buon Natale เนี่ยอ่านถูกไหม <laughs> แปลว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส ต่อมาคนนี้ที่บอกว่าอยู่ทำงานโรงพยาบาล30ปีคนเดิมไม่เคยจ่ายใต้โต๊ะทุกอย่างทำตามขั้นตอนไม่มีการยกเว้นครับคนนี้เขาชื่นชมการอยู่ต่างประเทศนะ ต่อมา คนนี้มาเยี่ยมเยียนเฉยๆมาเยี่ยมแฟนเยอรมัน3เดือนจะกลับไทยกุมภา64 ครับแล้วอนาคตอยากมาอยู่ด้วยเหมือนกันไหม ต่อมานี้สวีเดนอยู่สวีเดนมา8ปีแล้วค่ะเปิดร้านอาหารไทยค่ะสู้กับโควิดมานานปีแล้วค่ะ อันนี้แหละที่เราก็สนใจนะเกี่ยวกับคนที่ทำกิจการเมื่อกี้คนที่อยู่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมอันนี้อยู่สวีเดนก็เปิดร้านอาหารไทยเหมือนกันแล้วก็สนใจเกี่ยวกับคนที่เปิดกิจการต่างๆที่แล้วมีก่อนหน้านั้นที่อเมริกาใช่ไหมที่เปิดร้านสักคิ้วเขาเปิดกิจการแล้วอะไรยังไงเราก็สนใจนะอนาคตก็อยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับต่างๆเหล่านี้แต่ก็ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ต่อมาอยู่อิตาลีจ้าปีหน้าเดือนเมษาก็ครบ20ปีแล้วเป็นคนโคราชจ้าตอนนี้เฮ็ดงานกับแฟนเพิ่นเปิด <laughs> สำเนียงไม่ค่อยดีเอาเป็นว่าอ่านปกติแล้วกันนะครับเปิดโรงงานได้12ปีกว่าแล้วโรงงานน่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะ อ๋อแต่ว่าสู้ทุกอย่างอ๋อสู้ทุกอย่างเลยตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยรายได้ต่อเดือนก็พอสมควรอยู่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 เหรียญ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 100,000 ถึง 120,000 บาทหากค่าใช้จ่ายแนวนั้นแนวนี้ก็เหลือพอได้อยู่สังคมบ้านเขาดีอยู่เขาไม่ค่อยสนใจรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกับบ้านเรา ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เรื่องภาษาของโคราชเราอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ต่อมา30 ปีที่อยู่ที่นี่ได้รับสิทธิ์เท่ากับกฎหมายกำหนดไม่เคยถูกเอาเปรียบถ้าเราพูดภาษาเขาคล่องก็ไม่ถูกเอาเปรียบเป็นเรื่องบุคลิกภาพของแต่ละคน ต่อมา เนเธอร์แลนด์ค่ะลาออกจากพยาบาลที่เมืองไทยมาอยู่ที่นี่ได้ปีกว่าๆค่ะไม่ได้ทำงานสามีให้ลาออกมาอยู่ที่นี่เนื่องจากไปเห็นเราทำงานที่เมืองไทยแล้วหนักมากใช่งานพยาบาลนี่หนักจริงๆนะครับ รวมทั้งงานอื่นในโรงพยาบาลด้วยนะ เลยให้ลาออกกลัวเราจะตายก่อนวัยอันสมควรอยู่นี่ก็สบายดีค่ะเพื่อนบ้านดีสังคมดีวงเล็บเคยเป็นพยาบาลใช่ไหมก็จะได้ดูแลสามีด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไงก็ไม่เหมือนบ้านเกิดเมืองนอนค่ะคิดถึงเมืองไทยเสมอ ต่อมาโอ้อันนี้ อยู่เกาะมอลตาจ้ามอลตาก็คืออยู่ทางใต้ของยุโรปนะครับอยู่กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอยู่มา11ปีแล้วแฟนเป็นคนอังกฤษมาทำงานที่เกาะนี้17ปีแล้วถ้าปกติกลับเมืองไทยทุก3เดือนพอโควิดมาก็เลยอยู่ยาวตั้งแต่กุมภาอยู่มา10เดือนแล้วอยู่บ้านเฉยๆค่ะช่วงนี้แฟนทำงานที่บ้านตอนนี้กลับเมืองไทยมากักตัว อยู่ได้7วันแล้วคิดถึงญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอาหารบ้านเรากุมภาก็กลับมอลต้าค่ะ ครับถึงบอกว่าคิดถึงยังไงนะแต่ว่าสุดท้ายเขาก็กลับนะก็คืออ๊อฟคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราสามารถแบบไปไปมามาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยอ๊อฟอยากให้ คือคนประเทศของเราเขาก็มีข้อดีในเรื่องของน้ำใจดีแล้วก็ มนุษยสัมพันธ์ดีหรืออีกหลายๆอย่างแต่ว่าอ๊อฟอยากให้มีความรู้รอบตัวมากกว่านี้ ได้เข้าใจ โลกภายนอกมากกว่านี้ก็จะยิ่งดีมาก คือเรามีข้อได้เปรียบเยอะอยู่แล้วที่ทำให้ทั้งคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก็คิดถึงประเทศแล้วก็คนต่างประเทศก็อยากจะมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมถ้าเกิดเสริมเรื่องของความรู้รอบตัวที่เปิดโลกกว้างขึ้นอีกก็จะดีนี่คือสิ่งที่GoNoGuideอยากนะครับ อยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ต่อมาอันนี้ทำงานเสิร์ฟครับดีครับพอใจไม่มีปัญหาอะไรเลยคนที่นี่ให้เกียรติคนไทยมากกว่าชาติอื่นๆที่เป็นต่างด้าว ปัญหาน้อยมากครับเพราะรัฐบาลประเทศนี้ประเทศอะไรยังไม่ได้บอกทรีตต่างด้าวดีมากระดับหนึ่งเลยครับ 3 สังคมที่นี่หลากหลายครับส่วนมากเป็นคนต่างชาติคนพื้นที่ก็นิสัยดีถ้าเทียบกับบ้านเราแล้วหาเงินที่นี่ดีกว่าเพราะค่าครองชีพต่ำมากถ้าเทียบกับบ้านเราแต่ยังไงในบั้นปลายชีวิตก็อยากกลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนครับ เสียดายเมื่อกี้เขาไม่ได้บอกว่าเขาอยู่ที่ไหนนะ อันนี้เม็กซิโกนี่เราอยู่เม็กซิโกคาโบซานลูคัสได้ปีกว่าๆแล้ว ถ้าดูจากหน้าจอนี้แล้วเป็นชื่อเมืองจริงๆด้วยเนาะโอ้แถมภูมิประเทศนี่โคตรจะน่าสนใจเลย คิดดูนะข้างบนเป็น คือเขาเรียกว่าเกือบจะเป็นประเทศอเมริกาอยู่แล้วอะตรงเนี้ยคือมันเป็นแบบว่า อยู่ตรงนี้คือเรียกว่าอ่าวแคลิฟอร์เนียใช่ไหมแต่ความจริงคืออยู่ในประเทศเม็กซิโกแล้วก็เมืองเขาก็คือเป็นติ่งมาตรงเนี้ยนะน่าสนใจมากเลย คือเรียกได้ว่าเกือบแล้วอะไรเนี่ยรัฐบาฮากาลิฟอร์เนียทำไมชื่อคล้ายๆกันเลยนะเมืองน่าสนใจมากน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังด้วยหรือเปล่าเนี่ยครับกาโบซานลูคัส ก็ช่วยแฟนดูแลธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์สังคมและคนที่นี่นิสัยคล้ายๆคนไทยเราก็เคยได้ยินนะคนเม็กซิโกนี่คล้ายคนไทยมาก ผักและผลไม้อาหารบางอย่างจะคล้ายๆที่ไทยสภาพอากาศคล้ายบ้านเราราคาของแต่ละอย่างก็ไม่แพงมาก ใช้ได้ทั้งเงินเปโซและดอลลาร์ทำไมเปโซคล้ายๆฟิลิปปินส์ แต่ถึงจะดีสุดแค่ไหนสุดท้ายเมืองไทยบ้านเรานั่นแหละเป็นที่สุด ของที่สุดสะดวกสบายหากินง่ายได้อยู่ใกล้ครอบครัว ออฟก็คิดว่าปัจจัยสำคัญคือครอบครัวนะครับที่ทำให้เราสุดท้ายก็อยากจะกลับมาอยู่ที่หรือบางคนที่บอกว่าอยากจะกลับมาตายที่บ้านเกิด ต่อมาเราอยู่วิสคอนซินก็อเมริกานะครับสามีเกษียณแล้วลูกเรียนอยู่ป.8 ส่วนเรา ทำสวนผักขายส่งและขายตามตลาดนัดบ้างช่วงนี้หน้าหนาวปิดสวนปิดตลาดรายได้ก็พอใช้ได้ช่วงเดือนธันวาจะกลับไทยทุกปีเพราะว่าเขาเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะอเมริกาปีนี้แย่มากมีโควิดด้วยทำอะไรก็ลำบาก อันนี้คือเกิดสงสัยขึ้นมาว่าวิสคอนซินอยู่ไหนนะ พอดีว่ายังความรู้เรื่องภูมิศาสตร์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับอเมริกา โอ้ตรงนี้น่าสนใจมากเลยเนี่ยมีทะเลสาบเยอะแยะมากเลยอยู่ใกล้ๆกับชิคาโกด้วยทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกา แล้วก็ไม่ไกลจากโตรอนโตของแคนาดาด้วย แคนาดานี้ก็แปลกนะเอาเมืองหลวงมาตั้งอยู่ใกล้ๆนิวยอร์กเลยอะ เมืองดังๆของแคนาดานี่อยู่ติดกับอเมริกาหมดเลยนะครับไปแคนาดาเฉยเลยปีนี้แย่มากมีโควิดด้วยทำอะไรก็ลำบากทำเรื่องจะกลับไทยก็ยากรัฐไทยมีขั้นตอนมากก็ด้วยความที่คุณหมอของเรารอบคอบนะครับเราก็เลยต้องคัดกรองเยอะมาก คิดว่าหลายๆคนก็คงคิดแบบเราสู้ๆไปด้วยกันเนอะขอบคุณที่มีเนื้อที่ให้ความคิดเห็นค่ะ จะบอกว่าเรื่องความคิดเห็นเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีประสบการณ์ชีวิตที่เราเองก็ไม่เคยสัมผัสแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของหลายๆคนก็ไม่สามารถหาได้จากหนังสือหรืออะไรหลายๆอย่างคือเราก็เลยอยากจะคือสนใจหัวข้อแบบนี้เป็นพิเศษว่าอยากให้เพื่อนๆที่มีประสบการณ์ชีวิตในต่างประเทศ เรานึกอะไรได้เราก็จะพยายามทำก็คือเราสนใจมากเป็นพิเศษแล้วก็คนนี้สุดท้ายนะครับ สวัสดีค่ะอยู่เยอรมันมา17ปีแล้วทำงานค่ะช่วงโควิดได้กลับไทย ติดโควิดอยู่2เดือนกว่าหมายถึงว่ากลับไทย2เดือนใช่ไหมช่วงโควิด <laughs> จะบอกว่าบ้านเราดีมากๆค่ะตั้งแต่กลับไปกักตัวที่บ้าน14วันปฏิบัติตัวเองอย่างเคร่งครัดโอ้อันนี้ยาวนิดนึงนะครับเพื่อครอบครัวที่ไทยค่ะวันที่2มีอสม.มาเยี่ยมผู้ใหญ่บ้านกำนันเอาข้าวน้ำมาแจกฟรีมีไข่ไก่มาส่งถุงใหญ่แจกทุกบ้านมีเงินช่วยคนตกงานเดือนละ 5,000 ก็ดีแล้วค่ะอันนี้คงกลับมาช่วงแรกๆที่เราหลังล็อกดาวน์หรือเปล่า รักษาโรคฟรีแต่ที่เยอรมันถ้าป่วยกักตัวที่บ้านบ้านใครบ้านมันเลยค่ะฝากเพื่อนบ้านซื้อของมาวางหน้าห้องได้ไม่มีหมอมาเยี่ยมถ้าอาการแย่โทรหาหมอห้ามไปโรงพยาบาลเองโดยไม่นัดหมอเด็ดขาด ไม่มีเงินช่วยสั่งปิดร้านทุกอย่างตัวมันตัวเผือกค่ะยังไงไทยก็ดีกว่าค่ะการปฏิบัติที่เยอรมันหนาวมากตอนนี้ปิดอีกรอบแล้วเศรษฐกิจย่ำแย่ไม่มีเงินช่วยมีให้ยืมล้านละ 3,000 ยูโรแต่ต้องใช้คืนแต่ประชาชนคนธรรมดาไม่ได้พอดีว่าเขาอาจจะพูดในโทรศัพท์นะครับมันก็เลยติดกันหมดอ่านยากนิดนึงแต่พวกอพยพกลับได้เงินเดือน แล้วก็มีคนมาตอบคนนี้ ตอนนี้หายดีแล้วใช่ไหมคะดีใจด้วยค่ะมีเพื่อนอยู่อเมริกาสามีติดโควิดก็ต้องกักตัวดูแลตัวเองก็ต้องอยู่ร่วมกับคนไม่ป่วย เม้นของคุณจะได้ให้คนที่คิดว่าการดูแลคนป่วยโควิดของไทยดีกว่าหลายประเทศเลยอยู่ไหนก็ไม่อุ่นใจเท่าบ้านเรานะคะ ครับก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้ความคิดเห็นในวิดีโอของเรานะครับอย่าลืมนะครับหลายๆคนที่ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับก็อยากจะให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าคล้ายๆกับหัวข้อนี้เลยก็เพื่อนๆที่สนใจมากเป็นพิเศษคือได้ไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงทำงานอะไรแล้วความเป็นอยู่เป็นยังไงพอใจไหมดีไหมมีปัญหาอะไรไหมชอบไหมแล้วสังคมเป็นยังไงถ้าเทียบกับบ้านเรา ก็อ๊อฟอยากจะสื่อว่า ไม่มีที่ไหนดีกว่ากันขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันคือถ้าเราจะมาเถียงว่าที่นั่นดีกว่าที่นี่ดีกว่าคือก็ต้องแล้วแต่ความชอบแล้วก็ความพร้อมพื้นฐานครอบครัวของแต่ละคนนะครับบางคนอาจจะบอกว่าประเทศนี้ดีกว่า หมายถึงประเทศเราดีกว่าบางคนก็บอกว่าต่างประเทศดีกว่าหรืออะไรเงี้ยก็ไม่มีอันไหนถูกอันไหนผิด แล้วก็จุดประสงค์ของก็แค่ว่าคนไทยก็มีพื้นฐานที่ดีมากอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของนิสัยใจคอนะครับแต่ก็อยากให้มีความรู้รอบตัวที่มากขึ้นคือเปิดโลกกว้างกันมากขึ้นนั่นคือจุดประสงค์ของ GoNoGuide นะครับครับก็อย่าลืมนะครับมีอะไรก็เล่าให้เราฟังได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ